ครูตู่แฟรี่ค่ะ วันนี้มาสอนท่าโยคะที่ช่วยในการยืดเหยียดหลังช่วงล่างนะคะ เป็นท่าที่ง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ทำตามไปด้วยกันตอนนี้ได้เลยนะคะ เริ่มต้นจากท่า downward facing dog นะคะ หรือว่าท่าสุนัขแลลง สุนัขก้มหน้าค่ะ ให้ ชันเข่านะคะ ชันเข่าให้เข่าของเราอยู่ใต้สะโพกของเรา ให้มือของเราอยู่ใต้หัวไหล่นะคะ หลังจากนั้นนะคะจิกเท้านะ กดจมูกเท้าของเราลงไปแล้วลอยเข่านะคะ พร้อมกับโด่งก้นสูงสะโพกสูงสูงนะคะ ก้มศีรษะลงไปสูบท้องม้วนหางเอาไว้ ถ้าใครไหวกดส้นเท้าลงไปนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวงอเข่ายกส้นเท้านิดนึง ท่านี้จะช่วยยืดเหยียดหลังนะคะ บริเวณหลังล่างนะคะ ขา นะคะ ใครที่ปวดหลังนะคะ ไม่เน้นการกดส้นเท้านะ ให้งอเข่าไว้แล้วค้าง 5 4 3 ใครไหวกดส้นเท้าลงไปเลย 2 และ 1 โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก้าวขาซ้ายนะคะ มาด้านหน้าระหว่างมือไปทางด้านมือซ้ายนะคะ แล้ววางเข่าขวาลดลงวางนะคะ ท่านี้คือท่า low lunge นะคะ ค่อยๆยกตัวขึ้นนะคะ เอามือจับที่สะโพกก่อน ยืดตัวขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ให้ม้วนหาง ไม่เน้นกดสะโพกนะ ให้ม้วนหางลง หมุนไหล่ยืดอกบีบสะบักนะคะ แล้วประสานมือด้านหลัง แล้วค่อยๆลดสะโพกไปด้านหน้าแบบนี้ ถ้าใครไหวนะ เอามือไปแตะที่เข่าด้านหลังได้แบบนี้ แล้วค้าง 5 ท่านี้คือ low lunge นะคะ 4 ใครไม่ไหว ดึงอกกลับมาที่เดิม 3 2 1 ดึงกลับมาวางมือนะคะ วางมือ เราจะไปที่การยืดหน้าขาเพิ่มนะคะ ก็คืองอเข่าข้างขวา มือซ้ายเอื้อมบิดอกไปทางด้านซ้ายนะ จับที่ส้นเท้าฝ่าเท้านะ ตรงหลังเท้าด้านขวา เตะต้านเปิดอกออก lunge twist ค่ะ 5 4 3 2 และ 1 กลับมานะคะ ที่ท่า เหยียดขานะคะ ด้านหน้าเป็น half split นะคะ ใครเหยียดไม่ได้นะ ลองเขย่งมือขึ้นมา แล้วเหยียด ม้วนหางเอาไว้นะคะ ไม่ต้องกระดกก้นนะ ม้วนหางให้ยืดตรงบริเวณหลังล่าง 5 4 3 2 และ 1 งอเข่านะคะ แล้วสลับท่าก่อน กลับไปที่ downward facing dog แล้วก้าวขาขวามาด้านหน้า ระหว่างมือนะ วางเข่าซ้ายลง แล้วเดินมือนะคะ จับที่เอวก่อน ม้วนหางนะ อย่าแอนก้นนะ ม้วนหางแล้วลดสะโพกลง หมุนไหล่ยืดอกบีบสะบัก ประสานมือด้านหลังแล้วดึงลง 5 4 3 2 และ 1 วางมือ งอเข่าซ้าย บิดอกด้านขวานะ มือขวาจับที่ข้อเท้าด้านซ้ายแล้วเตะออก 5 4 3 2 และ 1 โอเค กลับมานะคะ downward facing dog เหมือนเดิม แล้วสเต็ปเท้าไปด้านหน้า งอเข่างอเข่า แล้วหย่อนก้นลงนั่ง เหยียดขาไปด้านหน้านะคะ จะไปที่ท่าบิดตัวนะคะ ให้ชันเข่าซ้ายไขว้ข้าม แล้วยกแขนขวานะ บิดไขว้ลำตัว ทวิสอกไปด้านซ้าย นับ 5 4 3 2 และ 1ไปที่ท่าเลข 4 นิดนึงนะคะ ขยับส้นเท้าขวาเข้ามาใกล้ๆเลย แล้วดันหน้าอกของเราให้ไปใกล้ๆตรงข้อเท้า กระดกเท้าไว้ 5 4 3 2 และ 1 สลับข้างค่ะ ไขว้ขาขวาไปทางด้านซ้าย ยกมือซ้าย แล้วบิดทวิสลำตัว 5 4 3 2 และ 1 ไปท่าเลข 4 งอเข่า แล้วเอามือนะคะ ผลักอกมาใกล้ๆตรงหน้าแข้ง 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆนอนนะคะ ต่อไปท่านี้จะเป็นท่ายืดก้นนะคะ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับหลังล่าง ทำง่ายมากนะคะ นอนหงายลงไปก่อน แล้วดึงเข่าซ้ายของเรามาชิดอกกอดเข่าเลยนะ ตรงนี้จะช่วยยืดก้นซ้าย ใครไหวนะ เหยียดขาซ้ายขึ้นมา จับที่น่องก็ได้ ข้อเท้าก็ได้ แล้วดึงลงมา แล้วค้าง 5 ใครไหวโน้มหน้าผากขึ้นมาแตะ 4 3 ไม่ไหวนอนลงเหมือนเดิม 2 และ 1 สลับข้างค่ะ ยกขาข้างขวา จับ ถ้าไม่ไหวตึงมากงอเข่า แค่นี้ก็ได้ประโยชน์แล้วนะคะ ยืดตรงหลังล่างก้นตรงนี้ ตรงเอวนะคะ ไหวนะคะ เหยียดขาขึ้นไป แล้วดึงลง 5 4 3 2 และ 1 เหยียดขาเลยนะคะ ถ้าคลายหลังเหยียดขานะคะ หงายมือ อันนี้ถ้าฝึกเป็นประจำทุกวันนะคะ จะช่วยลดอาการปวดหลังล่างได้ดีมากเลยค่ะ ด้วยรักและติดปีครูตู่แฟรี่ค่ะ